สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ ครูปูก็ลงสีม่วงเลยนะคะ สีม่วงจะลงแซมช่วง เสื้อขนสัตว์ของเธอนะคะ เราก็จะลงสีม่วง ลงไปนะคะ เพิ่ม สีม่วงนะคะตรงเก้าอี้ม้านั่งนะคะม้ายาวแล้วก็ลงสีม่วง แต่ไม่เข้มนะคะจางๆหน่อยทับไปนะคะ สีจะออก เทาอมม่วงนะคะเราก็ ลง ทับไปเลยนะคะ สีม่วง จากนั้นก็ครูปูก็จะลง ช่วงรองเท้านะคะรองเท้าบูทนะคะ เรามาลงช่วงรองเท้าบูทกันถุงมือนะคะช่วงถุงมือ เราก็ลง เส้นนะคะ ใช้พู่กันนะคะลง อีกนิดนึงนะคะช่วง ขนสัตว์นะคะจากนั้นเราก็ ลงช่วง รองเท้าบูทนะคะรองเท้าบูทข้างในนะคะ เป็นชายกางเกงด้านในนะคะ ระบายสีรองเท้าบูทนะคะยกเท้าขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น ช่วงส้นเท้า นะคะช่วงส้นเท้า นี่นะคะเราก็ ระบายช่วงรองเท้านะคะ ใส่ ขนสัตว์นะคะ ใช้ปลายพู่กันนะคะให้แหลมเลย ปรับ ตวัดเส้นนะคะเป็น ขนสัตว์ลงมานะคะ ก็มาเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้มีความคิด ไอเดียสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะคะ ส่วน ขาข้างนี้นะคะเท้าข้างนี้ เดี๋ยวระบายให้เข้มก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เน้นเข้มเลยนะคะ ช่วงต้นไม้ ด้านหลังนะคะ ส่วนรองเท้าบูทนะคะ ข้างนี้ก็ ระบายนะคะ สีดำนะคะ สีดำเข้มนะคะ ลงสีกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็จะได้ ภาพแฟชั่นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาลง ช่วง ต้นไม้นะคะ ที่อยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลงพื้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ช่วงพื้นนะคะครูก็จะตัดเส้น พื้น กระเบื้องนะคะ เรามองเห็น เป็นแบบ perspective นะคะ เป็นภาพทัศนียภาพ ก็จะแบบ มองไปสุดลูกหูลูกตาอะไรประมาณนั้นนะคะ นี้เราก็ ลง ต่อไปก็ระบายสีเทานะคะ ใช้สีเทาระบาย พื้นนะคะ ระบายพื้นช่วง ใช้สีเทานะคะ ลงช่วงพื้นนะคะ นี่นะคะ ลงช่วงพื้นสีเทา ลงสีดำ ผสม สีดำนะคะ นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะลง สีดำ บางๆนะคะ จางๆ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ลง ช่วงพื้นนะคะ ที่เราเห็น จากด้านหลังเก้าอี้นะคะ เน้นขึ้นมานะคะ นะคะ เราก็ระบายช่วง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของ ภาพนะคะ ลงเป็นภาพต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ส่วน ตรงนี้นะคะเราก็ลงเป็น ช่องนะคะ แสงเงานะคะ ไกลๆนะคะ เป็นรั้วนะคะ เราก็ลงไปเลย ครูก็ มาระบายสีให้ชมกันนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วครูปูพูดถึงการวาดรูปใช่ไหม เวลาเห็น สัมภาษณ์ในหนังสือหรือว่าอะไรที่แบบ คนเขาบอกชอบวาดรูปอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันโดนใจเราอ่ะ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกไหม อ้าว มาพูดกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเวลา เราเป็นคนชอบวาดรูปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราไปเจอคนที่แบบว่า ชอบวาดรูปอ่ะ แล้วคำว่าวาดรูปอ่ะ มันอินเข้าไปในใจเราอ่ะ ขนาดนั้นเลยนะ จริงๆนะ คือมันแบบพอเราเห็นเราอ่านอะไรคำว่า ชอบวาดรูปอะไรแบบนี้ มันโดนใจอ่ะ เข้าใจอารมณ์ไหมคะ อารมณ์ความรู้สึกของคนที่ชอบวาดรูปมากๆอะไรแบบนี้อ่ะ <laughs> ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ครูแบบ คือมันรู้สึกอินเข้าไปในใจเลยนะคะ เวลาเราได้ อ่านหรือว่าเจอคำว่าชอบวาดรูป ชอบศิลปะอะไรแบบนี้นะ มันจะรู้สึกว่ามันแบบ โดนใจอะนะคะ คือถ้าสมมุติเราไปฟังอะไรแล้วแบบว่า ชอบวาดรูป เอ๊ะ ครูปุ๊กก็พูดซ้ำอยู่นะ <laughs> นะคะ ก็เป็น ความคิดหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ว่าใครแบบที่ชอบวาดรูปนะคะ คือการที่ครูปูมาทำคลิปนะคะ คนที่ชอบวาดรูปก็อยากจะเข้ามารับชมรับฟังกันใช่ไหมคะ มันก็เป็น แรงดึงดูดเหมือนกันนะคะ ในการที่แบบว่าคนที่ชอบอะไรเหมือนกันนะคะ ก็จะดึงดูด like attract like ที่เขาบอกใช่ไหมคะ เหมือนกัน เหมือนย่อมดึงดูดเหมือนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็เหมือนที่ครูปูอ่านหนังสือ เหมือนดึงดูดให้ครูปูไปอ่านสัมภาษณ์คนคนนั้น ซึ่งตอนแรกนะคะ สมมุติครูปูอ่านเรื่องสั้นในหนังสือนิตยสารนะคะ ดูชื่อเรื่องไม่น่าจะเกี่ยวกับศิลปะอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอเราอ่านไป ว้าว เกี่ยวกับศิลปะแล้วเราก็จะได้รับความรู้ตรงนั้นนะคะ เคยเป็นไหมคะ บางทีเราหาคำตอบอะไร แล้วคำตอบนั้นก็อยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งนะ เหมือนดึงดูดให้เราเข้าไปอ่านแล้วก็เราได้ค้นพบคำตอบนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่ครูปู สงสัยประจำเลยนะคะว่านี่เป็นไปได้ยังไงแบบว่าเราอยากรู้เรื่องนี้คำตอบนี้เดี๋ยวบางทีคลิปหรือว่าพอดแคสต์อะไรก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ทำให้เราได้รู้คำตอบนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะคะ บางทีเราก็ได้รับคำตอบจากหนังสือนะคะ หนังสือเล่มหนึ่งก็อย่างที่ครูปูบอกว่าอ่านหนังสือเรื่องสั้นนะคะ ในนิตยสาร ซึ่งเรื่องไม่เกี่ยวกับศิลปะเลย แต่พออ่านไปอ่านไปกลายเป็นว่า คนตัวเอกชอบวาดรูปนะคะ ชอบวาดรูปนะคะ แล้วก็ มาเล่าต่อนะคะ คือแบบ เธอชอบวาดรูปนะคะ แต่มีช่างทำรองเท้าที่ บ้านพ่อของเธอนะ บอกว่ายังวาดรูป สมมุติวาดรูปมะม่วงนะคะ แต่ว่าเขาก็ ติว่ายังวาดไม่มีชีวิต จริงๆแล้วมะม่วงก็ไม่ได้มีชีวิตใช่ไหมคะ แต่เวลาเราวาดรูปอะ ถ้าเราใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปในภาพนะ ครูปูคิดว่ามันจะดูออกมาเหมือนมีชีวิตเลยนะคะ อันนี้พูดแบบแนวศิลปินนะคะ ครูพักลักจำนะ <laughs> ก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้ภาพเรานะคะ เหมือนมีชีวิตขึ้นมาเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลอง ใช้ใส่อารมณ์ความรู้สึกในภาพนะคะ มะม่วงเราก็อาจจะดูมีชีวิตก็ได้นะคะ ตอนแรกแต่ว่าการวาดภาพคนง่ายนะคะ ถ้าเราถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ภาพเราก็จะเหมือนมีชีวิตขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า ประหลาดใจนะคะ สำหรับครูปูนะคะ ทุกคนมา รับชมรับฟังกัน ครูปูก็หวังว่าจะได้ รับแรงบันดาลใจกลับไปนะคะ นี่นะคะ เราก็ระบายสีต่อไปนะคะ ต่อไปเลย เป็นสีเทานะคะ ลงน้ำหนัก อ้าว ทุกคนไม่เห็นครูปูก็ระบาย <laughs> นี่นะคะ เราก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ ตัดเส้นให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วงขอบนะคะ ช่วงขอบ ปูนนะคะ หินนะคะ ที่ปูเอาไว้นะคะ เราก็ลง ดูเหมือนง่ายนะคะ สีน้ำนะคะ ก็ถ้าเราคิดว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เป็นสไตล์ในแบบของเรานะคะ เราก็กล้าที่จะ โอ้โห ครูปูทำเสียงแบบ <laughs> เข้มแข็งมากเลยนะคะ เราก็กล้าหาญที่จะ ลากเส้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราร่างภาพใช่ไหม แล้วเราก็ กล้าที่จะลงสีด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเรา วาดบ่อยๆ เราก็จะมี การผสมสีในหัวของเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ มันจะปิ๊งขึ้นมาว่าสีอะไรผสมกับสีอะไรนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ เราก็ค้นหาความชอบความถนัดของเราเองนะคะ เราจะได้ สร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ใครจะคิดบ้างว่าเราจะมาชอบสีน้ำไม่มีใครคิดนะคะ ดังนั้นครูปูก็แนะนำว่าลองฝึกทำสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ ดูนะคะ แล้วบางทีเราก็ จะค้นพบว่า เราจะชอบสิ่งนั้นได้ในเวลาต่อมาเลยนะคะ มันก็เป็นเรื่อง มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรานะคะ ทุกอย่างมันมีเวลานะคะ บางทีตอนนั้นเราอาจจะแบบ เฮ้ย เรายังไม่ชอบสีน้ำเลยอะ สีน้ำ อะไรเยอะแยะ ต้องผสมสีอะไรนะ เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะหาข้ออ้างไปเรื่อยเนาะ แต่พอเราได้ลงมือนะคะ อู้ ทำไมสีน้ำมันมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้เห็นไหมคะ <laughs> เปลี่ยนความคิดทันทีเลยนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ครูปู เจอกับตัวเองนะคะ ก็มาแบ่งปันนะคะ ความรู้สึกนะคะ เผื่อใครที่แบบ จะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ อยากจะลุกขึ้นมาวาดสีน้ำกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ มาตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น ตัดเส้นช่วง นี้นะคะ ช่วงเก้าอี้ ให้ ชัดเจนขึ้นนะคะ ครูปูวาดไปพูดไปนะคะ อาจจะ สับสนบ้างนะคะ ก็ขออภัยผู้ฟังผู้ชมกันนะคะ วาดไป บ่นไป <laughs> วาดไป แล้วก็พูดไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ